ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงใหญ่นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลวังม่วงอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบไร่นะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับจะมีลักษณะเป็นรูป หลายเหลี่ยมนะครับ หน้ากว้างติดถนนทางด้านทิศเหนือนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับเป็นทางหลวงชนบท มีหน้ากว้างอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าเมตรนะครับ ด้านข้างจะเป็นถนนดินนะครับซึ่งเป็นถนนสาธารณะนะครับกว้างประมาณหกเมตร ทางด้านขวามือเรานะครับด้านทิศตะวันตก ยาวประมาณเก้าร้อยแปดสิบเมตรนะครับ บริเวณด้านท้ายแปลงทางด้านทิศใต้นะครับจะมีความยาวอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเมตรนะครับ ตามรูปภาพ นี่นะครับคือถนนบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ เป็นถนนดำนะครับหน้ากว้างอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าเมตรนะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับทางเจ้าของที่ดินได้ ปลูกเป็นไร่อ้อยนะครับสลับกับไร่มันสำปะหลังนะครับ มีไฟฟ้าประปานะครับครบนะครับผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับ น้ำตกป่าลานหินดาดนะครับห่างมาประมาณหกร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับป่าลานหินดาดนะครับห้าร้อยเมตร เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับอยู่ห่างจากนี้ไปสี่กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีไร่องุ่นประภัสรานะครับอยู่ห่างจากนี้ไปสี่กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอวังม่วงนะครับสี่กิโลเมตรตลาดสดวังม่วงสี่กิโลเมตรนะครับ เนื่องจากที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับผมจะขออนุญาตใช้โดรนนะครับในการ ถ่ายภาพนะครับบันทึกวิดีโอให้ชมรอบๆแปลงที่ดินนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับสิบกิโลเมตร ห่างจากทะเลน้ำจืดมะนาวหวานนะครับสิบกิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลภูมิพลมวกเหล็กนะครับยี่สิบหกกิโลเมตร น้ำตกมวกเหล็กยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับจะอยู่ห่างจากนี้ไปยี่สิบหกกิโลเมตร ศาลากลางจังหวัดสระบุรีนะครับจะอยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ อาจจะอยู่ห่างจากนี้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้นะครับมีไฟฟ้าประปานะครับมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะครับ นี่นะครับคือแนวเขตทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จะเป็นแนวไร่อ้อยนะครับ บริเวณนี้จะคดตามแนวไร่อ้อยมาเล็กน้อยนะครับ มาจนถึงต้นไม้นะครับที่อยู่ฝั่งขวามือ บริเวณนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะตรงไปยังถนนดำที่อยู่ด้านหน้า แปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงนะครับในราคาไร่ละ สี่แสน บาทนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ บริเวณฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับอยู่ห่างจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ ป่าลานหินดาดห่างมาประมาณ ห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับคือภาพมุมสูงของแปลงที่ดินนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถนะครับพาชมบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดิน บริเวณนี้จะเป็น ไร่มะละกอนะครับเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ แปลงของเรานะครับจะมี ดินเป็นสีดำนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล แปดสิบสี่ เมตรนะครับ ดินมีลักษณะเป็นสีดำเข้มนะครับ สามารถ ทำไร่ทำสวนนะครับเป็นสวนผลไม้ก็ได้นะครับบริเวณนี้ หลักเขตที่ดินทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะมีเสาคอนกรีตปักไว้เห็นชัดเจน นะครับตรงเข้าไปด้านในจนถึงไร่อ้อย บริเวณนี้ทางเจ้าของที่ดินจะปลูกเป็น มันสำปะหลังนะครับ สำหรับด้านหน้าก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับปัจจุบันนี้เพิ่งเก็บเกี่ยวอ้อยไปนะครับ บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้ทางเจ้าของที่ดินก็จะ สูบน้ำบาดาลนะครับมาใช้ ในไร่มันสำปะหลังนะครับเป็นมันน้ำหยดนะครับในช่วงฤดูแล้ง นี่นะครับคือ สายน้ำหยดนะครับที่ทางเจ้าของที่ดินได้ ดึงมาใช้ในการเกษตรนะครับในการปลูกเป็นมันน้ำหยดในช่วงฤดูแล้งนะครับบริเวณนี้ ระดับน้ำบาดาลนะครับจะอยู่ ต่ำกว่าพื้นดินไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรแค่นั้นเองนะครับเป็นน้ำจืดน้ำไม่แห้งด้วยนะครับมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ด้านนี้จะเป็นไร่อ้อยนะครับ หน้าแปลงที่ดินที่เรากำลังขับรถอยู่บริเวณนี้นะครับจะมีความยาว ติดกับถนนดำนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับมาจนถึงถนนสาธารณะนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ถนนบริเวณนี้นะครับปัจจุบันยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ อยู่ระหว่างการของงบประมาณนะครับเพื่อปรับปรุงนะครับเป็นถนนหินคลุกและถนนคอนกรีตในลำดับต่อไปนะครับ แปลงที่ดินของเราทางด้านทิศตะวันตกบริเวณนี้นะครับจะยาวตาม ถนนดินไปอีกประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ไปจนถึงถนนที่อยู่ด้านท้ายแปลงนะครับเป็นถนนดินเช่นเดียวกัน นี่นะครับคือป้ายโครงการของทางอบต.วังม่วงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์นะครับขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อกับทางเจ้าของที่ดินโดยตรงนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ต่ำกว่าถนนลาดยางนะครับประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ